สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Minecraft โลกแห่งวงกลมวันนี้ผมจะมารีวิว mod คอมมานด์บล็อก command block ฮะ เนี่ย แป๊บหนึ่งนะ พอสร้างเซิร์ฟมาเสร็จแล้ว จะมีคำสั่ง นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย command block น่าจำไว้นะครับ command block เป็นอย่างนี้นะ นี่ครับวิธีใช้ ถ้าคุณเตรียมออกมาเลย เนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ว่ากัน นี่นะครับ ถ้าคุณกดเข้าไป ถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็น game mode หรือโหมดสร้างสรรค์ Creative นั่นเอง G E M E M อะไรตัวนะ O D E E ใช่แล้วใช่แล้วจะเปลี่ยนเป็นเอาชีวิตรอดให้กด game mode หนึ่ง อ้าว ได้เขียนใหม่ไหมนะ ทับ G A M นะ E M O D E game mode หนึ่ง คือจะเปลี่ยนกลายเป็นเอาชีวิตรอดนะ ทำงี้ก็ได้นะ นี่ครับจะทำแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ครับอ่า โอ้ไม่ลืม game mode หนึ่งเท่ากับเอาชีวิตรอดครับ ไม่ใช่กลายเป็น game mode นะ ต้อง game mode ศูนย์นะ อ้าว game mode ศูนย์นะ แป๊บหนึ่งครับ ทำแบบไหนก็ได้ขอให้เป็นวงจร redstone ทำแบบนี้ก็ได้อะ เนี่ย เห็นไหมครับ แค่ game mode สอง โอเค เอา game mode สองนะ ทุบบล็อกได้เนี่ย โหนะ ช่างมันครับ game mode หนึ่งแล้วกัน ตกลง โอเค นี่นะ ทำแบบนี้ก็ได้จำไว้นะ โอ้ยอ่า หมดนะครับ หมดกันครับ นี่ครับ อ่าแบตจะหมดแล้วเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ จะพิมพ์คำสั่งอะไรก็พิมพ์ลงไปเลยครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ เออเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ ผมจะแนะนำ channel ที่ ก็ดีนะ ไปกด ไลค์ channel เขาด้วย นะเออไม่แนะนำหรอกเขาเป็นคู่แข่งผม แค่นี้